โอเคครับผมมากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็รายการ เอ บี เค Cast Gaming อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม FiveM นะครับ Serve Private City นั่นเองนะครับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำจุดที่กินข้าวนะครับท่านผู้ชมบางท่านเข้ามาแล้ว อ่ากินข้าวไม่ได้นะครับคือแบบบางทีอยู่จุดทำงานเนี้ยอยู่จุดน้องหมีใช่ปะ อยู่จุดน้องหมีปุ๊บจะกินข้าวกินไม่ได้ครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาบอกนะครับว่าเรากินข้าวที่ไหนได้ นะไปที่แรกของเรากันก่อนเลยนะครับ เบิกรถก่อนนะ ตอนแรกว่าอ่าฮะ รถให้ รถให้ครับ ผมไม่น่ามาออกมาตรงนี้เลย รถหายเรียบร้อยเลยฮะ สวัสดีครับพี่ชาย พี่ชายอยู่ไหมครับ ไม่อยู่ น่าจะเหม่อ ต้องไปรอแถวๆโปรเซสนะ ต้องรอเขา นี่ก่อน เพราะว่า <laughs> ผมเบิกรถไม่ได้ ทำไม่ได้จริงๆเดี๋ยวผมคงต้องวิ่ง ต้องวิ่งมา นี่กระหลาดกะเพรา มาด้วยกันสองคนนี่หว่า อ๋อเข้ามาทางนี้กันเหรอเนี่ย สวัสดีครับพี่ชายครับ อ่าผมตอมอไว้ที่นี่นะครับแล้วเข้ามาอีกทีรถรถมันหายไปแล้ว ขอติดรถไปด้วยได้ไหมครับ ดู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 
ไปไปพาวเหรอครับ
อ่าใช่ครับไอ้รถผมมันหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนะ
โอเคครับผมขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมผมลืมปิดไมค์ว่าตอนแรกอะ <laughs> ลืมปิดไมค์จริงอะเนี่ย มันพังรั้วได้ไหมเอ่ย พังไม่ได้ ไม่มี story เล่นแถวรั้วก็ดีนะ รั้วมันพังไม่ได้ โอเคแต่ถีบพังได้วะ แต่มันน่าน่าจะเสียเวลาตอนเราโดดไปโดดมานะ มันพังได้แค่อันล่างสุดหรอ นี่ผมว่าผมถีบโดนนะ โอเค พังได้อันเดียวเอง เออเล่น story นี่เล่นเหมือนอันนี้เลย เล่นเหมือนโปรเจกต์เลยฮะ เออ จะว่าไปผมคิดถึงเกมแนวซอมบี้มากเลยนะ แต่ก็คิดถึง FiveM ไม่แพ้กันเลย
ปะเรียบร้อย
โอเคครับ อยู่ไหนเอ่ย เอาไปใกล้ๆก็ได้นะครับ โอ้ ผมว่าตรงนี้ใกล้กว่านะ แสดงว่าเขาจะเข้าเมืองครับ โอ้รถไวมากท่านผู้ชมอดทนรอนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมสั่งแรมตัว สิบหกมาเลย นะครับ เราจะได้ ใช้งานอย่างลื่นไหลนะครับตอนนี้แรมเหลือแปดไม่ไหวเลย อัดแบบแรมแปดด้วยนะครับแล้วเนี่ยขับรถเข้าเมืองด้วย อารมณ์เหมือนเมื่อก่อนเลยตอน แรมสิบหกแต่ว่าเป็นเครื่องเก่าอ่ะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวอดทนนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเมนบอร์ดแล้ว ขอบคุณนะครับ
โอเคครับ
พี่ชายใจดีมากเลย ตอนแรกนึกว่าจะเบาไม่ตอบผมซะละ แต่ แต่ผมต้องพาตรงไหนนะ เดี๋ยวพารถ ต้องพาวเหรอ นี่
ขณะนี้ร้านค้าลึกลับได้ปรากฏในแผนที่แล้วนะคะ
รถของคุณไม่อยู่ในพาวต้องเบิกต้องเบิก เบิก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 นี่ มา นี่คันนี้ที่เราซื้อกันนะครับคันแรกเลย โอเคเดี๋ยวผมบอกตรงนี้เลยก็ได้นะครับว่าเราทานข้าวตรงไหนได้บ้าง แป๊บนึงนะกดตัวเลย ตัวแซดล็อกรถ โอเค อ่าเนี่ยครับ เราจะทานข้าวได้ก็ต่อเมื่อมันจะมีคำว่าจุดรับประทานอาหารข้างบนเห็นไหมครับ จุดรับประทานอาหารอันนี้คือจุดทานข้าวเลยนะ คือที่ไหนก็ตามนะครับที่มีขึ้นข้างบนเนี่ยคือทานข้าวได้ ตอนนี้ ข้าวผมยังยุบไม่สุดเนาะเดี๋ยวผม กินอาหารฉุกเฉินแล้วครับ อ่าก็ ส่วนใหญ่ที่เรากินได้นะครับจะเป็นตามกาลาดเลย นี่ตามกาลาดอันนี้ไม่แน่ใจว่ากาลาดแบบนี้จะได้ไหมเดี๋ยวลองไปพิสูจน์กันดีกว่า นะครับเพราะว่ากาลาดใหญ่ๆเนี่ยอย่างเช่นแบบ พวกโรงพยาบาลสถานีตำรวจ กาลาดเขียวปะ นี่กาลาดเขียวหรือกาลาดกลางตรงเนี้ย ทานได้นะครับทานข้าวได้ แล้วก็ คุกก็ทานได้นะ โรงพยาบาลนี้ก็ทานได้ครับ ข้างบนกาลาดบนโรงพยาบาลบนเนี่ยสถานีตำรวจตรงนี้ทานได้หมดเลย เออ เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่ากาลาดน้อยเนี่ยได้เปล่าถ้ากาลาดน้อยได้ก็เป็นอันว่าทุกกาลาดทานได้หมดเลยนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง ไม่ใช่รอสักครู่หรอกรอสักหลายคู่หน่อยอาจจะสักแบบ อาทิตย์สองอาทิตย์เงี้ยนะครับกว่าของจะมาเนาะเพราะว่า ต้องเช็คก่อนนะว่า ราคาตลาดเนี่ยพวกแรมกับเมนบอร์ดเนี่ยมันจะราคาลงช่วงไหนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยสอยช่วงนั้น ลองดูก่อน แถวนี้ได้ไหม อันนี้ไม่ได้นะครับ นี่ไม่ได้นะ โอเค ตลาดน้อยนี้ไม่ได้ครับถ้างั้นผมคิดว่าตรงนี้ก็น่าจะไม่ได้ บ้างนะ เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะรวบรวมจุดที่สามารถทานข้าวมาให้ได้อีกรอบหนึ่ง นะครับแต่หลักๆนะครับ ตามตลาดใหญ่ๆสถานีตำรวจ ตลาดกลางตลาดเขียวพวกนี้ได้นะครับโรงพยาบาลได้ นะอู่ซ่อมรถได้นะครับอู่แต่งได้ ทะเลทรายได้นะครับ แล้วก็ด้านบนนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่รอบหน้าเดี๋ยวผมจะไปรวบรวมรายละเอียดมานะครับว่า เนี่ยตามกระดาษพวกนี้ กระดาษน้อยแบบนี้ มันจุดไหนได้จุดไหนไม่ได้บ้างนะครับ เนาะ วันนี้ไม่มีอะไรเลยนะวันนี้สิบนาทีไม่มีอะไรเลยขออภัยด้วยนะท่านผู้ชม เพราะว่าผมไม่ได้เตรียมตัวมาเลยนะครับแต่ผมเห็นว่าแบบเออ วิดีโอเราค่อนข้างที่จะขาด ขาดช่วงนะครับ ก็เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวผมตัดสินใจว่าผมทำ FiveM สักหน่อยนึงดีกว่าเนาะเพราะว่าแบบเออให้ท่านผู้ชมยังรู้นะว่า ผมยังไม่ได้ไปไหนนะครับแค่ อย่างตอนนี้แรมแรมมันไม่พอนะครับมันกระตุกเนาะก็เลยแบบ ไม่ไม่ค่อย กล้าที่จะมาอัดสักเท่าไหร่นะครับแต่ถามว่าตอนไม่อัดมันเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้ปกติ นะครับแต่พออัดเท่านั้นแหละด้วยความที่ว่าแรมแปดเนี่ยมันก็เลยแบบ ว่าเนาะ เลยเป็นอย่างนั้นซะนะเฮ้ยทำไมผมโดดมาเนี่ย ตกใจเลย นี่จุดรับประทานอาหารนะครับตามโรงพยาบาลนี้ทานข้าวได้ โอเคก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยว ต้องไปเก็บรถละ โอเคก็อ๋อ โดดขึ้นรถได้เลยเหรอ โอเคเดี๋ยวผมไปเก็บ โอ้มันจะชะลออะไรขนาดนั้น ชะลอเกิน เครื่องยนต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยโอเลย เจ็ดสิบ นี่ก็ช้าไปเยอะแล้วนะ ก่อนมันวิ่งได้แบบหนึ่งร้อยห้าขึ้นนะครับ โหนี่กระตุกเลยเพราะว่าคนอยู่เยอะนะครับรถผมน่าจะวาร์ป นี่แหละโอเคครับผมท่านผู้ชมเอาเป็นว่าที่ที่สามารถทานข้าวได้นะตอนนี้นะครับเป็นกะลาใหญ่ๆเนาะแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวผมมาอันนี้ให้นะครับเดี๋ยวผมมาสรุปให้นะว่ากะลาย่อยๆตรงไหนที่สามารถ จะวางใจในการไปทานข้าวฉุกเฉินได้ นะครับเพราะว่าบางคนนี่ตัดสินใจที่จะ ไปทานข้าวจุดๆนี้แล้วแบบเวลามันไม่เหลือแล้วอะนะครับแบบอาหารเราเหลือแบบ สองเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเราขับไปที่นึงมันไม่ทันแล้ว เราเลือกได้แค่ที่เดียวอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบ เออต้องต้องเสี่ยงหน่อยอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมลองรวบรวมมาให้นะครับ
อะไรนะ
ข้าถามว่าเอ็งชื่ออะไร
สวัสดีครับ
โอ้หิว
อุ๊ย คนบ้านไหน พูดเนอร์คือกันเลย
ชัยโย ชัยโยปะเนี่ย
ใคร
เอ็งอะ
ใคร
เอ็งไง
ชื่อชื่ออะไรนะ
ชัยโย
โอฮิว
กูต้องมาเจออะไรแบบนี้จริงๆแล้ววะ
<laughs> เอาโอเคครับผมก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวไปรวบรวมมาให้นะครับว่ากาลาดเล็กตรงไหนที่เราสามารถทานข้าวได้เนาะโอเคเดี๋ยวมาเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย อันนี้มามาให้หายคิดถึงเฉยๆนะ